สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูการเดินสายน้ำหยดนะครับ ในแปลงนี้นะครับจะปลูกถั่วฝักยาวนะครับผม จะพามาดู วิธีการ ต่อสายน้ำหยดนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับท่านที่ รู้แล้วก็ผ่านได้เลยนะครับผมหรือว่าจะดูสนุกสนุกไปก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรง เอาเอาตรงนี้ก่อนตรงปั๊มนะครับผม นี่ครับ ปั๊มตัวนี้ก็เป็นปั๊มขนาด สองนิ้วนะครับผม นี่นะครับ เป็นปั๊มสองนิ้วนะครับผม ก็สูบจาก ในสระลูกนี้นะครับ ส่วน ก๊อกตรงนี้จะเป็นก๊อก เอาไว้ดูดปุ๋ยนะครับผมก็จะมาจากถังนี้นะครับเนี่ยนี่ฮะ ส่วนสายนี้ก็จะเป็นสายเติมน้ำนะครับ เวลาเราละลายปุ๋ยก็จะ ใส่ไปในนี้นะครับ นี่ครับการเติมปุ๋ยแล้วก็จะให้มันไปกับน้ำหยดเลยนะครับผม มาตรงนี้ก็จะมีแยก แยกปล่อยน้ำออกเผื่อใน กรณีที่เราปลูก น้อยๆนะครับ พอเราปลูกน้อยๆเราปั๊มมันแรงเกินเราก็จะปล่อยน้ำออกมาบ้างนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสายมันเกิด การแตกได้นะครับผม นี่ครับ ก็มาตาม ทางที่เราต้องการจะให้มัน มันไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการต่อนะครับ เราจะใช้ ดอกโซฮอ นะครับผมเป็นดอก ที่เขามีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับขนาดสิบหกมิลนะครับผม ก็จะ เขาจะมีลูกยางนี่นะครับ คือชุดนี้เขาจะมีพร้อมลูกยางด้วยนะครับผม เพื่อป้องกันน้ำไม่ให้มันหยดนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับผม เราก็ จะเดินท่อไปก่อนแล้วก็จะคลุมผ้ายางถ้าใครไม่คลุมก็ได้นะครับแต่ถ้าคลุมมันจะป้องกันวัชพืชได้ด้วยแล้วก็รักษาความชื้นเอาไว้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เกรงว่าหญ้ามันจะเยอะนะครับนี่ยังไม่ได้ปลูกนะครับผมน่าจะประมาณพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มลงมือ วิธีการต่อก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม เดี๋ยวจะ มือเดียวนะครับ นี่ครับผม แค่เราเอาสายมาสวมนะครับ แค่เอาสายมาสวม แล้วเราก็ไข จะมีตัวนี้นะครับ ไขล็อกอยู่แล้วครับผม มันจะยากตอนเราเจาะนี่นะครับ เจาะ แล้วก็ยัดลูกยางแล้วก็ เอาตัวนี้อัดเข้าไปมันจะ มันจะแข็งนิดนึงนะครับ ให้ใช้น้ำสบู่นะครับผม น้ำสบู่ลูบๆนะครับ เราก็จะมีตอนท้าย ตรงท้ายสายนะครับผม บริเวณท้ายสาย เราจะทำยังไงอุดมันนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับ นี่ครับ การอุดไม่ยากนะครับผมเนี่ย ก็แค่พับพับสายแล้วก็ยัดใส่ท่อ ขนาดสี่หุนนี่นะครับ อยู่แล้วครับผม พับพับพับเท่านั้นเองนะครับ มันจะรั่วก็แค่ลิ้นลิ้นนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมาก นะครับผม เอาไว้สะดวกเวลาเราทำการ ล้างสายนะครับเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเราใส่ปุ๋ยไปบ้างอะไรบ้าง มันจะมีตะกอนนะครับเราก็ทำการเปิดไล่สาย ก็เท่านี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ กำลังจะทำระบบน้ำหยดแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับก็ชมคลิปนี้ได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูการทำงานจริงของระบบน้ำหยดนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ถือว่าเป็นท้ายร่องนะครับ เป็นร่องสุดท้ายแล้วก็ ตอนนี้ก็สุดแถวพอดีนะฮะ ดูครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะหยด นี่นะฮะ ปั๊มตรงนี้เป็นปั๊มสองนิ้วก็จะแรงไปหน่อยนะครับก็เลยต้องเปิดกลับ นะครับเปิดกลับลงสระ ไปเยอะพอสมควรนะครับแทบจะเปิดหมดเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเรา ปล่อยมาทางนี้เยอะเกินไปมันจะไปเบ่งให้สายแตกได้นะครับผม เพราะว่า อัตราการอัดมันมันแรงเกินนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเรา ลดมะเขือด้วยนะครับถ้าหากต่อไป เราลดมะเขือก็น่าจะ ลดได้พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับปั๊มสองนิ้วตัวเก่าที่เคยใช้อยู่นะครับผมก็ เอามาปัดฝุ่นมาใช้ใหม่นะครับก็โอเคครับใช้ได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงปั๊มกันอีกทีนะครับผม นี่ครับผม แทบจะไม่ได้ปิดเลยนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับผม ถ้าหากเราปิดหมดปล่อยไปทาง เอ่อมาทางนี้ทางเดียวก็เรียบร้อยครับสายแตกแน่ เมื่อสักครู่นี้ก็ ตอนเริ่มสตาร์ทนะครับ เราปิดไปครึ่งหนึ่งนะครับผมปิดวาล์วไปครึ่งหนึ่ง ก็เจอแตกสองที่เลยนะครับผม ขอเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ระบบดูดปุ๋ยที่แรกที่ดูดหน้าปั๊มตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำจะพ่นออกลงสระ เยอะเลยนะครับผม ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็นยี่ห้อของสายน้ำหยดด้วยนะครับ ยี่ห้อนี้แตกง่ายเหลือเกินนะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับการเดินสายน้ำหยด โครงการปลูกถั่วฝักยาวนะครับผม และจะอัปเดตให้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับผมสำหรับวันนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ คงจะต้องทำการหยอดเมล็ดพันธุ์นะฮะ รอให้มันชุ่มซะก่อนนะครับผม แต่คลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ